สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเอ่อเราจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คนะครับว่าไดชาร์จเสียนั้นดูอย่างไรนะครับ วิธีการจะดูว่าไดชาร์จเสียนะครับ เราจะมีการตรวจวัดด้วยเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่ามัลติมิเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ เราสามารถเห็นตัวเลขได้จากการวัดค่าโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ว่าทำการชาร์จหรือไม่นะครับ โดยปกติก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเราวัดแบตเตอรี่นะครับที่ ขั้วบวกและขั้วลบเนี่ย เราจะพบว่าแบตเตอรี่ที่ปกติจะมีค่าอยู่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด ถึง สิบสองจุดเก้า โวลต์นะครับ โดยประมาณนะครับ ขณะนี้วัดได้แบตไฟเต็มคือ สิบสองจุดเก้า นะครับ เมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเครื่องยนต์คันนั้นไดชาร์จไม่เสียนะครับ ตัวเลขของ ค่าโวลต์ที่ขึ้นเนี่ยจะเท่ากับ สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่ โวลต์โดยประมาณนะครับ หากว่าเราสตาร์ทรถแล้วเนี่ย เราทำการวัดแบตแล้ว ค่าแบตเตอรี่ขึ้นไม่ถึง สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่ โวลต์นะครับ หรือยังยังคงเป็นตัวเลข สิบสอง กว่าๆหรือ สิบสองจุดแปด เท่าค่าเดิมที่วัดเท่านี้นะครับ แปลว่าไดชาร์จของท่านเสียนะครับ สมมติว่าเราสตาร์ทแล้วนะครับ แล้วยังขึ้นค่าเดิมเท่านี้คือ สิบสองจุดเก้า เหมือนค่าแบตเตอรี่ แปลว่าไดไดชาร์จเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ไดชาร์จเสียหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถยนต์นิดนึงนะครับ ครับขณะนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าคันนี้ไดชาร์จเสียหรือเปล่านะครับ ถ้าไดชาร์จไม่เสียนะครับ จะ ตัวเลขจะโชว์ประมาณ สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่ โวลต์ขนาดนี้คันนี้โชว์ สิบสามจุดเก้า โวลต์นะครับ หมายความว่ารถคันนี้ไดชาร์จไม่เสียนะครับ ครับ อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่เป็นการตรวจเช็คไดชาร์จอย่างง่ายๆว่าเสียหรือไม่เสียโดยการใช้มัลติมิเตอร์ในโลกของดิจิตอลนะครับ ง่ายมากนะครับ ทุกท่านสามารถทำได้เลยนะครับ วันนี้ คลิปของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ